เด็กมันดื้ออะ เด็กมันดื้ออะ ฝุ่นเยอะให้ลุงรีบ ก่อเก่งจังวะ จะหลุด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 เฮ้ยดูมันเอาเท้ายันดิ เฮ้ยเธอมันเอาเท้ายันเป็นด้วยอ่ะ <laughs> เด็กมันดื้ออะ ขี่ดีๆโลกไม่จำเนาะ ดื้ออะ